พี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มาพี่น้องครับผมเอามาตามกันต่อนะครับผมกับแนวทางตำลาวนะครับลาวพัฒนานะครับผมลาวพัฒนาของวันพุธที่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อเอามาติดตามรับชมกันครับผมใครชอบแนวทางใครอยากได้แนวทางของบ่าวพัดนะครับ ก็ลองเข้ามาติดตามรับชมเอาไปเป็นข้อมูลเป็นแนวทางกันได้นะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับเป็นตำลาวเด้อพี่น้องเด้อแนวทางลาวพัฒนาวันพุธที่สิบแปดพี่น้องครับผม เมื่อนี้นะครับผมรอบนี้ก็ได้เจ็ดตัววินนะครับวินหกตัวก็เจ็ดศูนย์หนึ่งสองเก้าแปดพี่น้องครับผมเนาะอ่าจะวินกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาจับคู่กันเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับลาวมื้อนี้พี่น้องครับผมเนาะลาวตอนเย็นเด้อพี่น้องเด้อสองทุ่มครึ่งวันพุธนะครับผมพี่น้องครับผมผู้ใดอยากได้แนวทางก็ลองเบิ่งนะครับผมก็เรามาดูผลงานสถิตินะครับผมผลงานของ วันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะนะสีดาอีลีพี่น้องครับผมวันที่สิบหกที่ผ่านมาพี่น้อง ออกเนี่ยครับผมเจ็ดสี่สามเจ็ดเจ็ดพี่น้องเจ็ดก็มาเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะอาเด่นเจ็ดเน้นเจ็ดไห้พี่น้องเอ้ยนะครับผมเนาะเจ็ดสี่สามดูจะเป็นเจ็ดสี่ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเนาะอ่าเป็นเจ็ดสี่ก็ได้ครับผมเป็นเจ็ดหนึ่งก็ได้พี่น้องเจ็ดยังก็ได้นะครับผมแต่ว่ายังมาเบิดเนาะพี่น้องมาเป็นเจ็ดเจ็ดพี่น้องนะสิได้เห็นบ่ มีเจ็ดเบิดดูเจ็ดสี่เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดก็มีพี่น้องครับผมเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งก็ได้พี่น้องครับผมเนาะอ่าแต่ว่าบ่มาพี่น้องเอ้ยไปเป็นเบิ้ลซะเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นเบิ้ลเจ็ดเจ็ดน่ะสิได้อีหลีครับผมเนาะอ่าเบิ้ลศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งมึงดูออกอย่างเจ็ดเจ็ดนะครับผมเสียดายอีหลีนะครับผมเนาะ หวยลาวกับจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะมันบ่แน่นอนอีหลีเด้มันออกไปทั่วทีปทั่วแดนอีหลีพี่น้องอ่าให้ศูนย์หกเลขลาวก็ไปออกไทยพุ่นเนาะพี่น้องเนาะเอามาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลองดูนะครับผมมาจะมาตรงงวดหรือจะมาข้ามงวดกันนะครับผมหรือจะมาออกย้อนหลังกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ารอบนี้ก็มีเจ็ดคือเก่าชอบเจ็ดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาเจ็ดอยู่พี่น้อง นะครับผมเอามาครับผมมาจับคู่กันนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อจับคู่แล้วก็เน้นให้ด้วยนะพี่น้องเนาะลองเบิ่งว่าจะถูกใจตรงใจพี่น้องหรือเปล่านะครับผมเนาะถ้าชุดไหน ตรงใจและถูกใจก็ค่อยเอาไปเป็นแนวทางกันได้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะเรื่องของแนวทางเนาะพี่น้องเนาะมันก็มีผิดมีถูกมีเข่านะครับผมก็ให้พี่น้อง พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาตัดสินใจ นะครับผมพิจารณาเอากันเยอะๆนะครับผมนะอ่าเป็นข้อมูลกันนะครับผมตรงใจค่อยเอาไปจัดกันนะพี่น้องเนาะอาจับคู่ก็ตามนี้นะครับผมเนาะ นี่แหละครับผม ตัวเด่นกับศูนย์ นะครับผมศูนย์สองเจ็ดเก้าแปดนี่แหละครับผมเนาะเอาสองเจ็ดสองเก้า นะครับผม เดี๋ยวตามนี้ได้พี่น้องถ้าถูกใจถ้าตรงใจค่อยไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ามันมีเลขในใจอยู่แล้วหรือว่าไปตรง กับเลขของอาจารย์ที่เพิ่นแม่นๆนะครับผมเนาะพี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับผมถ้าชุดใดมันตรงใจก็ค่อยเอาไปได้พี่น้องเด้อเอาไปเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะ เออ อาเลขก็อยู่ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อกันนี้ละ นะครับผม บ่มีผมบ่เฮ็ดชุดสี่ตัวให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อมันก็อยู่ในนี้แล้วพี่น้องครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจับชุดคู่เน้นให้ไปโหลดเนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่แหละครับผม ตามนี้เด้อพี่น้องเด้ออ่าตามนี้ละเดี๋ยวผมจะเน้นให้มักตัวใดพี่น้องมักตัวใดค่อยว่ากันนะครับผมเนาะ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สอง เก้า สอง แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปดพี่น้องครับผมเอาตามนี้แหละครับผมผมจะจับวินเอานะครับผมผมก็จะมาจับวินเอาถ้าพี่น้องเด้อมักนำบ่ครับผมเนาะเอาเดี๋ยวสามตัวให้ก่อนพี่น้องครับผม โอ้อยากได้สามตัวเด้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดก็คิดได้ หลายงวดแล้วเด้นี่บ่ได้นะครับผมเนาะ หลายงวดแล้วเด้บ่ได้นะครับผมเนาะ สองพี่น้องครับผมสองนี่เด่นนะครับผมผมให้เด่นสองเป็นเลขล่างเด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่งเด้อล่างสอง เด่นสองมันจะมาบ่พี่น้องครับผมเนาะ เออนะครับผม นี่สามตัวก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมเนาะ เอาเอาเปิ้ลไว้เด้อครับผมเนาะเอาจัดเปิ้ลไว้ให้ครับผม เบิ้ลเด้อ เบิ้ลพี่น้องครับผม เบิ้ล เบิ้ล ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองสองพี่น้องครับผมเอาเลขเบิ้ลพี่น้องครับผมเนาะถ้ารูดตัวเดียวพี่น้องผมมั่นใจรูดตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อบ่รู้ว่าจะมาบ่มาแต่ว่าผมมั่นใจรูดตัวเดียวนะครับผมเนาะรูดสองครับผม สองตัวเดียวเด้อรูดสองครับผมเนาะ รูดสองตัวเดียว นะครับผม ถ้าเรียนมักรูดนะครับผมเด้อมักรูดสองครับผม ลองเบิ่งวันจะมาบ่มันจะแม่นตามสูตรของผมบ่ครับผมเนาะผมเฮ็ดสูตรมันคือจังแม่นแถย่ามบ่ลงนะครับ เทื่อย่ามมาลงมันคือบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อมักชุดใดครับผมมักคู่ใดครับ ก็ลองไปพิจารณากันเบิ่ง นะครับผมเนาะเป็นแนวทางกันนะครับให้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเอากันเยอะๆเล่นแต่พอดีนะครับผมเนาะเล่นเพื่อคลายเครียดเด้อพี่น้องเด้ออย่าเอียงมากมายโดยเฉพาะหวยลาวนะครับผมเนาะเป็นไปได้ทุก รูปแบบพี่น้องครับผมเนาะ เป็นไปได้ทุกอย่างครับผมหวยลาวนะครับผมเนาะอ่ะมาผมจะเน้นให้เด้อพี่น้องเด้อหกโตเนาะพี่น้องเนาะเอาจากหกคู่ นะครับผมเนาะมันทั้งหมดเจ็ดชุดเห็นมันเหลืออยู่หกชุดพี่น้อง นี่ละ เนี่ยตัวเน้น เจ็ดกับแปดก็สวยพี่น้อง เจ็ดกับเก้าก็สวย เอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อผมนี่ละ ตัวรูดรูดสองครับผมนะสองเจ็ดสองเก้าว่าครับผมหรือสองแปดนะครับ อ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าว่าพี่น้องครับผม เดี๋ยวสามตัวตัวใดวะ สามตัวเก้าสองเจ็ดพี่น้อง เก้าสองเจ็ดกับเจ็ดสองแปด เอาสองชุด เลขสามตัวเด้อสองชุดครับผม นี่ เอาตามนี้ครับผมของวันพุธนะครับผม สองทุ่มครึ่งพี่น้องครับผมสองทุ่มครึ่งมารอลุ้นกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจะปังกันอีกบ่ครับผม น่าเสียดายลาวพัดเอ้ยหวยลาวเอ้ย แนวทางหวยซองมาครบเบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยเดี๋ยวผมจะทยอยทยอยลงให้ทำคลิปลงให้นะครับผมเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะทยอยทำทำคลิปลงให้เด้อหวยซองมาหลายมาครบแล้วครับผมได้มาครบแล้วนะครับ เอาตัวเน้นตามนี้พี่น้อง ตัวเน้นเด้ออย่าลืมเบิ้ล มันมาเบิ้ลชอบมาเบิ้ลอีหลีเนาะถ้าบ่เบิ้ลก็หามกันนะครับผมมาเป็นครู นะครับแต่ว่าเลขไหลไหลมาเลยได้พี่น้องเด้อไหลซีมาแล้วบาดเนี่ยบ่รู้ว่ามื้อนี้จะเป็นซีหรือเป็นเก้าบาทเนี่ยพี่น้องครับผม เอาตามนี้พี่น้องครับผมตามนี้เลยนะครับผมเนาะให้พี่น้องพิจารณาเอาชอบชุดไหนคู่ไหนนะครับผมเนาะชอบชุดไหนคู่ไหนก็ลองเอาไปพิจารณากันดูได้หรือว่ามันจะออกข้ามงวดเอ้ยออกออกย้อนหลังกันก็ลองดูได้นะครับผม นี่นะครับผมวันนี้นะครับผม วันพุธนะครับสองทุ่มครึ่งครับผมครับผมพุธที่สิบแปดนะครับศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์แปด สองเจ็ด สองเก้า สองแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งแปดนะครับผมสามตัวก็เก้าสองเจ็ด เจ็ดสองแปดนะครับผม ตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นนะครับผมรูดสองลองเบิ่งสองในล่าง สองเลขล่างผมชอบสองล่างเด้อพี่น้องเด้อมันจะมาบ่เอาลองเบิ่งเด้อ มันจะมาเป็นตรง ตามที่ผมบอกถ้าพี่น้องชอบนะครับพี่น้องชอบชุดไหนคู่ไหนก็ค่อยเอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับพิจารณากันนะครับผมเนาะทุกตัวเลขทุกแนวทางก็เป็น เพียงแค่การคำนวณนะครับผมเนาะเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับผมเนาะมันจะมาบ่มากอะอยู่น้ำวัดดวงกันพี่น้องครับผมเนาะวัดดวงกันนะครับผม อ่าบ่าวพัดคนเดิมเพจผมกับปิวแล้วครับผมเนาะ เพจผมกับปิวแล้วบ่เป็นหยังผมเศร้าเล่นละ Facebook ผมเศร้าเล่นละ เป็นไปก็บ่ได้หยังดอกพี่น้อง อ่าตามนี้ได้พี่น้องเด้อขอพี่น้องท่านโชคดีนะครับผมเนาะอ่าตำราววันพุธที่สิบแปดนะครับผมเนาะ ขอพี่น้องท่านโชคดีนะครับผมเนาะชอบชุดไหนก็จัดไปนะครับผมไม่ชอบก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแนวทางนะครับบ่าวพัดนะครับผมไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ผู้วิเศษนะครับผมเป็นเพียงแค่ข้อมูลเป็นเพียงแค่แนวทางเอามาให้พี่น้องเอาไว้เลือกสรรกันเท่านั้นนะครับผมเนาะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมเอาไปไว้เป็นข้อมูลกันแค่นั้นนะครับผมพิจารณาเอากันเยอะๆนะครับผมเนาะบ่าวก็ไม่ใช่คนเก่งนะครับผมชอบคิดชอบคำนวณเฉยๆนะครับผมเนาะอ่าเป็นคนชอบตัวเลขอยู่แล้วก็อยากจะมาแบ่งปันก็แค่นั้นนะครับผมถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะอ่าก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดหัวใจคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อครับเด้อเอาขอให้พี่น้องท่านโชคดีนะครับผมเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม